สวัสดีครับมาพบกับเดือนสิงหาคมนะครับในเดือนนี้สำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ดาวพุธจะกลับมาเดินเป็นปกติดาวอังคารจะย้ายราศีและดาวอาทิตย์และลัคนาคนราศีสิงห์จะโดนดาวเสาร์เล็งแถมดาวศุกร์จะโดนดาวเสาร์เล็งซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวการงานจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันก่อนจะไปนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมตอนนี้ช่องทางการติดต่อนะครับเปลี่ยนเป็น ไลน์ แอดแล้วนะครับเข้าไปที่แอดพญายักษ์นะครับ P A Y A Y A K มีแอดนำหน้านะครับสามารถจะจองคิวดูดวงสมัครเรียนออนไลน์หรือจะสนับสนุนรายการซื้อสินค้าของรายการโหราพญายักษ์นะครับเข้าไปแอดไลน์แล้วก็สอบถามแอดมินได้เลยครับเรามาดูกันนะครับในส่วนของภาพรวมในช่วงนี้ปรากฏว่าดาว นะครับเสาร์นั้นโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมและดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินดาวรายได้ดาวคำพูดเอกสารโคจรอยู่ในภพวินาศทำให้ในช่วงนี้นะครับมีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดเอกสารสัญญาไม่ดีรวมไปถึงคำพูดพูดอะไรก็ไม่ค่อยจะเข้าหูชาวบ้านเขาอะไรลักษณะนั้นและเสาร์ที่โคจรถอยหลังนั้นนะครับเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทอย่างชัดเจนในเดือนนี้ต้องระวังเรื่องการโดนเลิกจ้างโดนไล่ออกจากงานหรือนะครับเปลี่ยนงานนะครับอาจารย์ไม่แนะนำให้ย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้ดาวศุกร์จะย้ายมาโดนดาวเสาร์เล็งในวันที่สองสิงหาคมครับและดาวศุกร์เองก็เป็นดาวการงานอย่างที่อาจารย์ได้เรียนให้ทราบเพราะนั้นในเดือนนี้อาจารย์ว่ามีอะไรทำไปอย่าย้ายงานอย่าเปลี่ยนงานอย่าไปเริ่มอะไรใหม่ๆดาวประจำตัวอยู่ในภพวินาศยิ่งน่ากลัวใหญ่เพราะดาวประจำตัวในช่วงนี้ได้ตำแหน่งมหาจักรพอได้ตำแหน่งมหาจักรมันก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากๆเป็นพิเศษเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วบางทีอาจจะไม่ง้อไม่ทนเจออะไรที่มากระทบกระเทือนอาจจะยื่นใบลาออกหรือโดนบีบให้ออกก็ไปออกตามเขาเพราะนั้นมีความหนักแน่นนิดนึงถ้าเขาจะไล่ออกก็ให้เขาจ่ายมาสิบเดือนอย่าได้ลาออกเองเป็นอันขาดนะครับ หลังจากนั้นวันที่สิบสามนะครับกรกฎาคม ดาวเกตนะครับย้ายราศีและดาวพุธก็กลับมาเดินเป็นปกติทำให้เรื่องการเงินคำพูดอะไรต่างๆเริ่มดีขึ้นและวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมครับดาวประจำตัวย้ายออกจากภพวินาศมาเป็นเกษตรแน่นอนครับถ้ามองเรื่องด้านสุขภาพจิตสุขภาพใจ ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเพราะดาวประจำตัวเป็นเกษตรแต่ถ้ามองเรื่องของมุมดาวแล้วดาวเสาร์นั้นปกติทำร้ายแต่ลัคนาคราวนี้ดาวเสาร์ดาวเสาร์ทำร้ายทั้งลัคนาดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวและก็เป็นดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงานด้วยเพราะฉะนั้นในเดือนนี้อย่าได้ตัดสินใจทำอะไรใหญ่ๆมีอะไรทำไปอย่าเพิ่งย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้ครับและในช่วงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาดาวอังคารย้ายราศีพอดาวอังคารย้ายราศีนะครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุและเจ้าเรือนภพสุภาเพราะนั้นท่านจะมีเกณฑ์ได้ย้ายงานย้ายตำแหน่งเปลี่ยนตำแหน่งซึ่งอาจารย์มองว่าอย่าดิ้นรนย้ายเลยอยู่ที่เก่าดีกว่าแม้ว่าที่เก่าจะมีปัญหาแต่อาจารย์ว่าที่ใหม่น่าจะมีปัญหาหนักกว่าและหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาดาวศุกร์ครับย้ายออกมาจากเรือนภพนะครับตนุเข้าไปสู่ในภพ กดุมพะและดาวศุกร์เองก็เลิกโดนดาวเสาร์เล็งแต่โดนดาวราหูเล็งอีกรอบหนึ่งทันนี้เนี่ยท่านจะเริ่มมีความคิดในการเปลี่ยนงานย้ายงานนะครับอาจารย์อยากบอกว่าไม่ลาออกนะอยู่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมีมุมดาวในช่วงเดือนกันยาสามารถเริ่มงานใหม่ได้ในช่วงเวลาดังกล่าวเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถ้าไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่แนะนำให้หางานและให้ได้งานก่อนแล้วค่อยย้ายสามารถเริ่มงานได้ในช่วงกันยาจนถึงตุลาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มีอะไรทำไปประกอบกับในช่วงแรกที่ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั้นอยู่ในภพวินาศนะครับดาวประจำตัวนั้นเสวยสัมมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นในช่วงนั้นท่านจะต่อรองไม่ค่อยเก่งมั่นใจในตัวเองหรือบางทีไปเชื่อหมอเดาหมอดูมากจนเกินเหตุก็ต้องระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยหลังจากนั้นวันที่สิบเจ็ด นะครับ สิงหาคมดาวอาทิตย์นั้นย้ายมาเป็นดาวประจำตัวแต่ดาวอาทิตย์ก็ยังเสวยฤกษ์ไม่ดีเสวยทลิโทฤกษ์แล้วกว่าดาวอาทิตย์นั้นจะได้นะครับมหัทโนฤกษ์นั้นต้องรอจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเวลา เจ็ดโมงเช้าเพราะฉะนั้นอาจารย์ดูตามนี้แล้วไม่มีมุมดาวให้นะครับเริ่มงานใหม่ลงทุนอะไรใหม่หรือเปลี่ยนแปลงเลยนะครับมีอะไรทำไปก่อนแล้วเดี๋ยวในช่วงนะครับ กันยาตุลาทุกอย่างจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นแต่อย่างน้อยนะครับในช่วงหลังจากวันที่สิบสองสิงหาคมเป็นต้นไปดาวพุธกลับมาเดินแบบปกติรายได้ของท่านจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นครับอันนี้ก็ดูเป็นภาพรวมครับเดี๋ยวเรามาดูเจาะจงเป็นเรื่องๆไปครับเรื่องแรกครับเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องรายได้กันนะครับดาวรายได้นั้นเป็นดาวพุธครับดาวพุธของโคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่ ย ยี่สิบสี่ กรกฎาคมและโคจรอยู่ในภพวินาศทำให้ท่านนะครับรายได้ไม่ได้ตามเป้าคุยกับใครก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับจะทำอะไรก็จะติดขัดปัญหาเรื่องทั้งเอกสารการรอรอแบบไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะดีเมื่อไหร่มันจะมาสักทีอะไรลักษณะนั้นแล้วก็นะครับหลังจากนั้นวันที่สองสิงหาดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวการงาน นะครับก็ย้ายราศีทำให้ในช่วงนี้โดนดิสเครดิตโดนอิจฉาโดนใส่ร้ายโดนกลั่นแกล้งถือว่าเป็นวิบากกรรมของคนลัคนาราศีสิงห์อย่างแท้ทรูเลยครับหลังจากนั้นวันที่สิบสองนะครับสิงหาคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงินกลับมาเดินเป็นปกติและหลังจากนี้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกาดาวพุธจะเดินเร็วมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าท่านขายของไปสัมภาษณ์งานไปคุยงานท่านจะรับรู้ได้เลยว่าเขาเอาเราหรือเขาไม่เอาเรานะครับเพราะว่าตัวดาวพุธเองนั้นเดินไวแสดงว่าจะทราบเลยว่าขายได้ขายไม่ได้เขารับหรือเขาไม่รับนะครับและในช่วงแรกดาวพุธก็จะเสวยราชาฤกษ์นะครับดาวพุธจะเสวยราชาฤกษ์จนถึงวันที่สิบแปดนะครับเวลา สิบเอ็ดโมงตรงเพราะฉะนั้นในช่วงตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด จะซื้อของมีราคาในช่วงนั้นพอจะซื้อได้แต่มุมดาวในการลงทุนยังไม่มียังดีว่าในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเจ็ดสิงหาดาวพุธนั้นกุมกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวอย่างไรเสียยังพอมีรายได้เข้ามาบ้าง นะครับยังพอมีรายได้เข้ามาบ้างหลังจากนั้น วันที่ สิบเจ็ดสิงหาดาวประจำตัวย้ายราศีดาวพุธอยู่คนเดียวไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวมาข้องนะครับทำให้ในช่วงนี้นะครับท่านก็จะมีรายได้แบบไม่คาดฝันมีรายได้แบบไม่เปิดเผยแต่ด้วยความที่ดาวพุธนั้นเสวยสมโนฤกษ์แล้วเพราะนั้นช่วงนี้ท่านอาจจะต่อรองไม่ค่อยเก่งแนะนำถ้าขายของในช่วงนี้ให้ติดราคาไว้หรือไม่ก็อำว่าตัวเองไม่ใช่เจ้าของร้านเวลาเขามาต่อเราจะได้ไม่ลดราคาให้อะไรลักษณะนั้นครับแล้วก็ในวันที่หนึ่งกันยาเดือนหน้าดาวพุธถึงจะโคจรมาทับตัวเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการตัดสินใจและระวังโดนยืมเงินครับดาวเสาร์ที่เป็นดาวอรินั้นโคจรถอยหลังเพราะนั้นท่านจะเดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามมากๆเลยให้ระวังเรื่องการเงินการทองส่วนดาวลูกน้องหรือดาวรายได้เสริมมันจะมีรายได้เข้ามาแต่เป็นรายได้อาจจะบอกที่ทำงานไม่ได้เป็นรายได้แบบลับๆอะไรลักษณะนั้นหรืออาจจะเป็นรายได้แบบไม่ค่อยถูกกฎหมายเท่าไหร่ก็คัดกรองเอานะครับอะไรที่มันดำจนเกินไปก็อย่าไปทำอะไรลักษณะนั้นแล้วก็ตัวดาวพฤหัสเองเป็นดาวลูกน้องด้วยถ้าจะรับลูกน้องอาจารย์ว่าต้องรอนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสดีกว่านี้ตอนนี้ดาวพฤหัสเสวยตรียางเสาเพราะนั้นถ้า รับลูกน้องมาในช่วงนี้อาจจะได้คนโมโหร้ายนะครับชอบการพนันเสพยาเสพติดหรือบางทีก็จะเป็นคนที่ไม่จริงใจอะไรลักษณะนั้นก็ต้องระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยเท่ากับว่าในเดือนนี้เป็นเดือนที่ประคองครับมีอะไรทำไปเดี๋ยวดาวพุธเดินเร็วในช่วงเดือนกันยาก็จะกลับมาหาเงินได้ง่ายได้ดีกว่าตรงนี้ครับ ต่อมาครับเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันบ้างนะครับดาวสุขภาพนั้นเป็นดาวพฤหัสแต่ตอนนี้ดาวราหูโคจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะดาวราหูเป็นดาวธาตุลมเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับลมเช่นตกบันไดตกจากที่สูงลมพายุพัดใส่บ้านน้ำท่วมบ้านไฟไหม้บ้านไฟฟ้าลัดวงจรอะไรลักษณะนั้นและตัวดาวพฤหัสเองนะครับดาวพฤหัสที่เป็นดาวมรณะนั้นกุมกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากสวยอยากหล่อรอไปก่อนนะครับในช่วงเดือนนี้ยังไม่แนะนำให้ทำสวยทำศัลยกรรมในช่วงดังกล่าวเพราะพฤหัสแปลว่าหมอท่านอาจจะเจอหมอที่อ่อนประสบการณ์หรือทำแบบลวกๆทำให้เสร็จๆไปหรือหมออาจจะสภาพร่างกายไม่พร้อมเช่นนอนน้อยอดนอนหรือนะครับทำแล้วไม่รอบคอบอะไรลักษณะนั้นในช่วงนี้ ดาวพฤหัสเองเสวยตรียางเสาแล้วเพราะฉะนั้นถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้จะเป็นอะไรที่รักษายากจะต้องระวังและดาวพฤหัสที่กุมกับดาวมฤตยูมันจะทำให้ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยแบบอะไรที่ประหลาดประหลาดแปลกๆหรือเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเช่นขับรถไปถนนพระรามสองเจอนะครับอิฐตกใส่เซอร์แผ่นเหล็กตกใส่รถอะไรลักษณะนั้นก็ต้องระวังในส่วนของตรงนี้ด้วยแล้วก็ให้นะครับไม่ไปที่อาโคจรในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สองนะครับสิงหาคมหลังจากนั้นวันที่สองสิงหาดาวศุกร์ย้ายราศีดาวเสาร์ซึ่งนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริอริก็แปลว่าการเจ็บไข้ได้ป่วยเล็งดาวศุกร์และส่งกระแสไปถึงดาวพฤหัสเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะต้องระวังอย่างเรื่องโรคติดต่อทางระบบหายใจด้วยนะครับที่ไหนมีตาแดงฉี่หนูโควิดระบาดก็อย่าไปในช่วงนั้นแล้วกันครับและช่วงที่ต้องระวังอย่างเรื่องการผ่าตัดน่าจะเป็นในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมครับเพราะทั้งลัคนาและดาวประจำตัวซึ่งเป็นดาวอาทิตย์นั้นโดนดาวเสาร์เล็งนะครับทำให้ท่านนะครับมีปัญหามีอุปสรรคอาจจะหนักไปถึงเป็นโรคซึมเศร้าหรืออาจจะเป็นโรคเครียดเพราะฉะนั้นนะครับเนื่องจากดาวการเงินเป็นดาวพุธเพราะนั้นท่านเครียดก็จะเครียดแป๊บเดียวครับแค่ช่วงนี้หลังจากดาวพุธเดินทุกอย่างจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นแล้วค่อยไป เริ่มต้นใหม่ในช่วงเดือนกันยายนแล้วกันครับเอาเป็นว่าสุขภาพสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ระวังทั้งเดือนแล้วกันเพียงแต่ว่าใช้ความระมัดระวังหน่อยอย่าไปไหนคนเดียวหรือถ้าไปเจอคนรักหรือเดทกับใครที่ไม่เคยเจอหน้าเจอตากันมาก่อนก็อย่าเพิ่งรับใครเข้ามาในช่วงนี้แล้วกันนะครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับด้านสุขภาพส่วนด้านการงานอยากจะบอกจากใจเลยครับในเดือนนี้ไม่สามารถย้ายงานเปลี่ยนงานได้แต่ถ้าใครที่หางานอยู่นะครับดาวศุกร์นั้นจะได้วรโคตมะนวางในช่วงวันที่นะครับสิบสามเวลาเที่ยงคืนไปจนถึงวันที่สิบหกเวลานะครับ สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.เท่ากับในช่วงวันที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกจนถึงเวลาทุ่มหนึ่งนั้นสามารถที่จะนัดคุยงานย้ายงานเปลี่ยนงานสัมภาษณ์งานได้ในช่วงดังกล่าวและในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ดีคือดาวพุธซึ่งเป็นดาวรายได้นั้นเสวยราชาฤกษ์แสดงว่าจะเป็นงานที่จะต้องมีความเครียดมีอุปสรรคปัญหาค่อนข้างเยอะและก็รายได้ค่อนข้างดีเพราะอย่างน้อยดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติในวันที่สิบสองเพราะฉะนั้นในช่วงสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับไม่เกินเวลาทุ่มหนึ่งอย่างที่อาจารย์ได้เรียนให้ทราบสามารถจะเริ่มงานได้สามารถจะย้ายงานได้สามารถจะคุยงานได้ในช่วงเวลาแค่นั้นครับก่อนนั้นหรือหลังจากนั้นอาจารย์ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น นะครับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวลัคนานั้นจะโดนดาวเสาร์เล็งนะครับเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าได้แค่สามวันทำการนะครับเป็นช่วงที่ดาวศุกร์แข็งแรงดาวพุธได้ราชาฤกษ์ผลประกอบการค่อนข้างดีส่วนการขยับขยายเริ่มต้นอะไรดาวพฤหัสเสียแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมมีอะไรทำไปนะครับไม่ต้องไปรับอะไรใหม่เข้ามาครับส่วนด้านความรักนะครับสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์อาจารย์บอกเลยครับให้ระวังสองเดือนครับคือเดือนนี้นะครับจนถึงเดือนหน้านะครับสิงหากับกันยาเนี่ยต้องระวังมากๆเลยสำหรับคนโสดโสดไปก่อนจากใจเลยเพราะศุกร์กับเสาร์ที่เล็งกันท่านจะได้คนที่นะครับมีปัญหาเข้ามาเยอะอาจจะเป็นตัวท่านมีปัญหาอยู่แล้วหรือคบกันแล้วมีปัญหามีอุปสรรคอาจจะแนวแบบกัดก้อนเกลือกินหนังดราม่าอะไรลักษณะนั้นถ้าเป็นไปได้ รอให้ดาวดีกว่านี้จะดีกว่าครับ ส่วนนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้ต้องระวังการมีปัญหากันนะครับอาจจะด้วยดาวเสาร์ที่เล็งลักเพราะฉะนั้นอาจารย์เคยเรียนให้ทราบละให้หลายรอบหลายรอบแล้วสำหรับใครที่มีแฟนอยู่อาจารย์แนะนำเลยว่าให้ตรวจสอบบ้างไม่ถึงกับต้องขี้หึงไม่ถึงขนาดจะต้องชวนทะเลาะแต่ให้ตรวจสอบบ้างอยู่ไหนทำอะไร เป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเสาที่เล็งรักนั้นมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักค่อนข้างสูงนะครับถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านคือเดือนนี้เดือนสิงหาแล้วก็เดือนกันยาเนี่ยเป็นอะไรที่จะต้องระวังเรื่องความรักมากที่สุดเลยนะครับคนโสดโสดไปก่อนคนที่มีแฟนต้องระวังนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับด้านสุขภาพของคนรักก็ไม่ค่อยดีส่วนด้านการงานอาจารย์ว่านะครับมุมดาวไม่ค่อยดีถ้าท่านมีแฟนอยู่แนะนำให้แฟนอย่าเพิ่งย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือสนับสนุนรายการโดยเข้าไปซื้อสินค้าของรายการด้วยแล้วกันครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ